โอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังจะหาที่ปลูกต้นไม้อ่ะ
รีบปลูกต้นไม้เยอะๆเลยนะตอนนี้พี่เอกเอาหินทั้งหมดเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงมาแล้ว
ได้ดินมามั่งเปล่า
ไม่ได้ทำดินพี่เอกเอาไปทำนี่มาขนแกะ
ฮะได้ขนแกะมาแล้วเหรอ
ใช่พี่เอกจะทำเตียงนอนเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันมาหาเราทุกคืนเลย
ไอตัวไหนอ่ะ
แฟนทอมไงรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
พี่ฝนอยากได้ดินเพิ่มอ่ะ
นี่ไง เรามีวิธีการแล้วที่จะลงไปเอาดินเพิ่มพี่ฝน
วิธีการยังไงอ้าวมีแอปเปิ้ลตกลงมาโอ้ยอยู่รอดอยู่รอด
<laughs> อยู่ดีไปเรื่องแอปเปิลเฉยนี่พี่เอกได้มาแล้วนี่เห็นเปล่า
ได้อะไร
เตียงไง
โอ้ยดีจุง
จะได้นอนสักทีคืนนี้กำลังจะมืดแล้ว 2เตียงดิ
ได้สองเตียงเปล่า จริงเหรอ
โอ้โหหมดไปเกือบ100อันเลยนะ
โอ้ยเยี่ยมเลย
งั้นเอาเตียงลงตรงนี้แล้วกันตรงนี้
เดี๋ยวพี่ฝน
นี่1อัน
ทำต้นไม้ไว้ให้ก่อนเฮ้ยมันใกล้มืดแล้วอ่ะ
ใช่พี่เอกก็เลยรีบทำเตียงไงแล้วก็ตรงนี้1อันนะคนละเตียงจะได้ไม่นอนชนกัน จะมืดแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะขอทดลองอะไรดูก่อนนะพี่ฝนปลูกต้นไม้ไปก่อนนะ
ได้เลยพี่ฝนอยากได้ดินเพิ่ม
ใช่พี่เอกก็อยากได้ดินเพิ่มแต่ว่าพี่เอกไม่อยากเข้าไปแลกแล้วมันเสียของมากเลยนะพี่ฝนรู้เปล่า
เสียอะไรไปอ่ะ
เอาดินแบบเป็น100ก้อนเลยเอ้ยเอาหินเป็น100ก้อนเลยอะไปแลกมาเราได้ดินแค่10ก้อนนะถึง10ก้อนบอกก็ไม่รู้อ่ะ
แต่มันก็ต้องแลกอ่ะให้ทำไงอ่ะ
ก็พี่เอกกำลังจะหาวิธีลงไปขุดอยู่ใต้น้ำนี่ไง
มันจะว่ายลงไปถึงเหรอคราวที่แล้วก็ตุยตั้งหลายรอบ
แต่ว่า มันถึงแหละแต่ว่ามันถึงแล้วมันขึ้นไม่ได้ไง มาเร็วมาเร็ว
อ๋องี้ดีกว่าลงไปขุดแล้วก็ไม่ต้องขึ้นมาไง
ตอนนี้พี่เอกคิดว่าพี่เอกจะลงไปใต้ทะเลโดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มีน้องๆบอกกันเข้ามานั่นก็คือ ตะปู
ฮะ
ฮะ
ประตู
ประตูไม่ใช่ตะปู
ประตูอะไรหรอ
ประตูปกติไงเดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันก่อน
แล้วจะลงไปยังไง
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำให้ดูก่อนอื่นเนี่ย เราต้องนอนพักเอาแรงก่อนปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ต้องใช้ไม้จำนวนมากพี่ฝน แต่ว่าไม้ไม่ใช่ปัญหาเราสามารถปลูกได้ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่นะมันไม่ค่อยมีแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วเราไปนอนกันก่อนดีกว่ามะ
ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยเดี๋ยวขอต้นหนึ่ง
เราปลูกทิ้งไว้ก่อนดี
มันไม่มีลูกไม้หล่นลงมา
ไม่มีจริงเหรอ
ต้นนี้ไม่มีเลย
เฮ้ย งั้นนอนกันก่อนดีกว่ามาพี่เอกทำเตียงไว้แล้วทางนี้มา
เย้ได้นอนสักที
เอานะ
นอนแล้ว
เฮ้
เฮ้
ย
ย ค่อยยังชั่วหน่อยฝันดีนะคืนนี้
ได้นอนแล้วอยู่มาต้อง4 คืน
โอ้ย
นี่พี่ฝน
เช้าแล้ว
พี่เอกมีเรื่องจะทดสอบเล็กน้อยอ่ะ
เรื่องอะไร
คือน้องเขาบอกว่าถ้าเราเอาประตูลงไปวางในน้ำอ่ะมันจะมีอากาศพอเนี่ยพี่เอกก็เลยทำบันไดลงมาเห็นปะ
อ๋อแล้วไง
ใช่ไหม คราวนี้ถ้าเราวางประตูลงไปเดี๋ยวพี่ฝนหลบหน่อยดิ
วางประตูยังไงอ่ะ
วางลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ไงมันเป็นล็อกๆเนี่ยลองลงมายืนตรงนี้ดิ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยลงไปได้จริงอ่ะ
มันเป็นช่องว่างไง
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยความรู้ใหม่อีกแล้ว
ความ <laughs> เป็นความคิดที่ดีมากนี่ไง
เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยจริงเฮ้ยเฮ้ยสุดเลยใครบอกมาใครบอก
เนี่ยไหม นี่ มีน้องเขาบอกมาอย่างเงี้ยเราก็จะเดินลงไปขุดกลางทะเลได้
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
คราวนี้พี่ฝนมีหน้าที่ตัดต้นไม้แล้วก็ทำประตูให้พี่เอกก็แหละ
โอ้ เอาอีกแล้วเรื่องใหญ่อีกแล้ว
นี่พี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะทำประตูให้ดูมาดูนี่มาดูนี่
อะไรอ่ะ ดูไง
มาดูที่นี่
อ่ะ
เราจะใช้บล็อกอันนี้นะบล็อกไม้ที่เราคราฟเนี่ย
อ่ะ รู้แล้ว
เราก็เอาไปวางแบบนี้นะพี่ฝนวางงี้1
อ่ะ
2 3 4 5 6ก็ได้ประตูมาเห็นเปล่า
อ่ะ
วางอย่างเงี้ยได้ประตู
อ๋อได้ประตูอ๋อ
ได้มา3บานอย่างเงี้ยนะเข้าใจป่ะ
อ่ะ เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเอาประตูไว้ที่พี่ฝนก่อน
เอามาทำไมอ่ะ
เอาจะให้พี่ฝนไปทำประตูให้ไงเดี๋ยวพี่เอกจะทำไอ้นี่ลงไปนะเดี๋ยวพี่เอกจะขุดหินแล้วก็ทำบันไดลงไปข้างล่างแล้วกัน
ให้พี่ฝนทำประตู อะไร โอ้ขุดหิน แทนไม้นะ
ใช่เพราะว่าไม้เราจะเอาไปทำประตูเยอะๆไง
โอ้เยี่ยมเลยอย่างนี้ก็เยี่ยมเลย
คราวนี้เราก็จะลงไปข้างล่างได้แล้วนะ
ฉลาด ฉลาดกันจริงๆเลยนะ
รับรองว่าลงไปคราวนี้ไม่มีตุยก่อนอื่น
จริงเหรอ จะตัดไม้
เนี่ยเอ้ยโอ้โหต้นไม้เพียบเลยไหนบอกไม่ตก นี่เดี๋ยวพี่เอกจะ
ตัดไม้ก่อน
วางตรงนี้ก่อนนะให้มันไหลไปแล้วเราค่อยขุดทีเดียว
ต้นเมื่อกี้มันไม่ตกจริง
จริงเหรอ
อ๋อ ยังไงไม้ขึ้นมาเลยเดี๋ยวลอยขึ้นมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะขุดทีเดียวนะขุดยาวๆกันไปเลย วางไปอย่างนั้นแหละแล้วพอเราต่อลงไปถึงข้างล่างอะนะพี่เอกว่ามันต้องมีดินแน่นอน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปข้างล่างพร้อมประตูสักบานหนึ่งก่อนเพื่อลงไปดูว่ามันสามารถลงไปอยู่ได้จริงไหม
ได้เลย
เอาละ เราจะได้ไม่ต้องแบบต่อบันไดลงไปเสียเที่ยวนะคราวนี้เราก็จะได้ดินเยอะขึ้นไง
มันจะมีดินจริงๆเหรอ
มันมีดิข้างล่างอย่างน้อยต้องมีทรายมั้งอะ เอาละตรงนี้เพียบเลย
แล้วเราจะเอาทรายมาแล้วทำอะไรอ่ะ
เอาทรายขึ้นมาทำเอาทรายก็ไปแลกดินได้อยู่ดีข้างบนน่ะถูกเปล่า
จริงเหรอ
ใช่ไหมล่ะ ทรายอ่ะเอามาทำเป็นบล็อกทรายหินทรายอ่ะแล้วมันก็ไปแลกได้อยู่ดีอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ
ถูกป่ะพี่เอกกลัวไอ้นี่มันจะหมดไงลาวาถ้าลาวาหมดเราไม่มีหินใช้อีกนะ ตอนนี้เราทำเกาะแล้วไง เกาะเราก็ใหญ่พอสมควรแล้วพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปพร้อมประตูก่อนนะ
ไอ้พี่ฝนได้ประตูแล้วอ่ะ
ได้ประตูแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ขอประตูสัก2อันได้ไหม
นี่ได้ทำให้นะ
ได้
โอ้ยได้หลายบานเลยเอากี่บาน
ก่อน เอาแค่ 2-3 อันพอเดี๋ยวพี่เอกจะเก็บของที่จำเป็นไว้ก่อน แล้วก็เฮ้ยพี่เอกมีไม้อยู่กับตัวด้วยนี่นะพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกเอาไม้ไปให้นะ เก็บให้หมดเลยแล้วพี่เอกก็จะลงไปตัวเปล่าๆไว้แหละ ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อ่ะ เอาไปเลยประตูอยู่ไหน อยู่ไหนไหนไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่อ่ะนี่ไหน
เอาอะไรตรงไปดีนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน เอาอันนี้ไว้2อัน พอนี่แล้วก็ อันนี้ไอ้หมึกนี่จะเอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย
เอาไว้กินได้เปล่า
น่าจะทำอะไรไม่ได้นะประโยชน์ของหมึกตอนเนี้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
กำลังวนมาเก็บไม้
พี่เอกขอประตูได้เปล่าวะ
นี่ไงเยอะแยะเลย
งั้นเอาทรายวางไว้บนพื้นก่อนเพราะยังไงก็ทุบได้เอาไว้แถวนี้แหละ
นี่เอาไปเลย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่เพียบเลย
เฮ้ยเอามานิดเดียวมานิดเดียว
ให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนดีมันเยอะเกินไปพี่เอกไม่มีที่เก็บอ่ะ นี่ขอประตูสัก2อันพอเผื่อพี่เอกตกลงไปไงพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไง
อันนี้เก็บไว้ก่อน พี่ฝนก็ตัดไม้ทำประตูไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกขึ้นมา
โหทำไมไม้นี้โตเร็วจังอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดีไม่ใช่เหรอ
ปกติไม่โตเร็วอย่างนี้อ่ะ
ฮึบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกต้องเอาที่ขุดทรายลงไปด้วยจะได้ขุดเร็วๆปึ๊บปึ๊บเอาละ เผื่อเจอทรายหรือดินข้างล่างนะเราจะได้ขุดมาแต่ถ้าเป็นหินพี่เอกก็จะขุดมาเหมือนกันนะ เอาที่ขุดหินไว้ก่อน1อัน ติดตัวไปด้วยแล้วก็เอาสติ๊กมาอีก2อัน พี่เอกแกทำพั่วอ๋อไม่ต้องดิเรามีพั่วอยู่แล้วงั้นก็เอาแค่พั่วลงไป ไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เอกเลือดไม่มี
ไว้เจอกันใหม่อะไรเดี๋ยวก็ขึ้นมา
ก่อนไปขอเลือดก่อนแล้วกันนะเอาอะไรมากินได้มั้งเนี่ยขนมปังมีไหม
มีแอปเปิลนะเอาไหม
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเผาปึงเผาปลาไว้เอาแอปเปิลนะ
อ่ะแอปเปิลไปเปิ้ล
ก็ดีเหมือนกัน
ไปเลย
กินก่อนเลยงับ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  เฮ้ยเลือดเต็มแล้วลงไปแล้วนะ
ไปเลย
จะลงไปทันไหมเนี่ย ตรงไหนที่มันแบบ ตรงนี้พี่เอกลงไม่ได้แน่เลยอ่ะ มีการเดียนอยู่อ่ะ มีฝนพี่เอกห่างออกมาจากการเดียนพักนึงแล้วอ่ะ จะลงแล้วนะ
เอาเลย เอาให้รอดกันแล้วกัน
จะพยายามอยู่นะ ฮึบ ดำน้ำ ดำน้ำ ดำลงไปเลย
เจออะไรไหมอ่ะ
ไม่เจอมืดตื้อเลย <laughs> ไม่ได้เอาไปกลัวลงไปไม่ถึงไง
ไม่เอาไฟไปด้วยอ่ะ
เฮ้ย แย่แล้ว
ได้อะไรไหม
แย่แล้ว วาง อึ๊บ
วางได้ไหม
วางประตู วางแล้ว
ไหนอ่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ
กำลัง
โอ้ยไม่ทัน
มันต่ำเตี้ยเลียดินจัด ทำไงดีอ่ะ
ฮะ เอาไปใหม่
ของหล่นอยู่ข้างล่างหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
พี่เอกต้องเอาไฟลงไปอันนึง
เออ
แล้วก็เอาประตู1บาน
อ่ะเอาไป
โห แล้วเมื่อกี้พี่เอกเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอาแย่แล้ว
เดี๋ยวว่ายไปใหม่นะ เซ็งเลย น้ำมันลึกอ่ะ ลึกจัดเลยอ่ะ ถ้าเราไม่ทำทางลงไปมันคงจะลงไปได้ยากนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีการเดียน พี่เอกต้องไปแถวแถวหมึกตรงนู้น เดี๋ยวว่ายไปดีกว่าเร็วกว่า บึ๊บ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  โห ถ้ามีที่ที่ตื้นน้อยกว่านี้หน่อยก็น่าจะดีนะ เราจะได้ลงไปอย่างสบายใจ
ได้ไหม
เฮ้ย ว่ายน้ำอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละ ฮึบ ลงตรงนี้แหละ พี่เอกว่าตรงนี้แหละ ได้แล้ว มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว
ได้แล้วมั่งไหม
ยัง พี่เอกเจอหิน นี่
ได้ไหมได้ไหมลงไปเลยเฮ้ยได้แล้วอ่ะเก่งเก่ง
เฮ้ ย รอดแล้ว
เก่งเก่งรอดแล้วรอดแล้ว
เดี๋ยวนะ พี่เอกมองเห็นข้างล่างด้วย ตรงนั้นเป็นวิหารที่มีการเดียนอยู่ แล้วก็ตรงนี้กระเถิบมาอีกนิดนึง เป็นเหมือนสิ่งก่อสร้างพี่ฝน เป็นสิ่งก่อสร้าง ซึ่งถ้าออกไปพี่เอกจะต้องจมน้ำ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ข้างล่างเนี่ยถ้าออกมาน่าจะสำรวจได้ แล้วก็มีของที่จำเป็น เข้าใจแล้ว
แล้วจะขึ้นมาไงอ่ะ
ก็ต้องว่ายขึ้นไปแหละ แต่ว่าโครงการที่เราจะจัดการกับข้างบนนั่นแล้วก็ทำยังไงดีอ่ะ เราต้องต่อทางลงมาพี่ฝน ต่อเป็นบันไดใช่
ต่อทาง
แล้วก็ใช้ประตูมาเรื่อยๆ เราจะสามารถลงน้ำได้ในที่สุด เอาแล้วนะ
เอาเลย
เดี๋ยว อยากสำรวจแถวนี้สักนิดนึงเผื่อได้ของ
เดี๋ยวก็ตุยพอดีอ่ะ
คือถ้ามันมีแบบหีบสมบัติก็ดีอะนะ ฮึบไม่มีหีบเฮ้ยมีหีบสมบัติจริงด้วย เฮ้ยเจอของ
เจอเหรอ
เจอของ
เอาแล้วมีหีบได้ไงอ่ะ
มันมีหีบสมบัติไง
เอาแล้วเข้าเร็วเร็วจะตุยแล้วนั่นนั่นตายตายแน่เลยนั่นนั่น
เฮ้ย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 ขอเข้าหน่อย
ไม่รอดไม่รอดว่างานนี้ไม่รอด
ขอเข้าหน่อย จะตายแล้ว เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเราลงมาค้นหีบสมบัติข้างล่างได้ต้องมีของดีอยู่แน่ๆก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นเลยพี่เอกต้องขึ้นข้างบนก่อน
ทำทางลงเถอะ
ใช่ต้องทำทางลงแล้ว เฮ้ยพี่เอกว่ายขึ้นไปไม่ทันแน่เลยอ่ะ
เร็วเข้าขึ้นมาเร็วเข้า
โอ้ พี่เอกกำลังจะจมน้ำตาย
ดีนะที่ไม่เอาของมาถ้าเอาของมานะตุยไม่ทัน
ฮึบ ฮึบ ฮึบแย่แล้ว
รอดไหม
โอ้ รอดหวุดหวิดทุกคน
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
รออยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
กำลังไปกำลังไปใจเย็นนะ เฮ้ย นิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
มืดแล้ว
มืดแล้วกำลังไปข้างล่างน่าจะมีตัวอื่นอยู่ด้วยพี่เอกว่าไม่น่าจะมีแค่ตัวการเดียนหรอกต้องมีแบบปลาโลมาอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้หยิบของเจอของอะไรมามั่งอ่ะ
หยิบไม่ทัน
หยิบไม่ได้อ่ะ
ใช่
ถ้าหยิบนี่ก็ตุยเลย
ใช่แล้ว
ของก็หายเลย
ของก็หายอยู่ตรงนั้นไงเราลงไปดีกว่า เอาแล้วนะ คราวนี้พี่เอกก็ต้องทำที่ขุดหินอย่างจริงจังนั่นแหละดีที่เก็บของไว้ข้างบน ต้องขุดจริงจังนะพี่ฝนเอาที่ขุดพี่เอกไม่มีอ่ะ
จริงจังเลยนะ
ใช่1 2มีหินไหมอ่ะ
หินไม่มีมีแต่ไม้อ่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไร งั้นทำที่ขุดไม้ก็ได้ เดี๋ยวพี่เอกขุดเอง1 2 3ฟึบแล้วก็เอา ถังลาวาอันนี้สำคัญมากทุกคน พี่เอกจะไปเอาตรงนู้นนะ ขุดมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดแล้วเดี๋ยวมันมีตัวอะไร เอาละ
ทำที่เก็บของยังไงอ่ะ
ทำที่เก็บของพี่ฝนใช้ไม้อะ เหลือแต่ช่องตรงกลางไว้ไง วางไป8บล็อก9บล็อก8บล็อก
อ๋อ ที่เก็บของไม่มีแล้ว
ไม่พอก็ทำใส่ไว้ในบ้านเราก็ได้ เอาละ โอเคทำที่ขุดเปลี่ยนเป็นที่ขุดหิน ถ้าเราเจอเหล็กเนี่ยจะโชคดีมากๆทุกคน ขอ2อัน นี่แล้วก็มาวางนี่2อันนี้จะแปลงร่างเป็นที่ขุด เหล็กไอ้ที่ขุดหินให้พี่เอก ปึ๊บ เอาแล้วนะ อย่างน้อยคือนอนไปแล้วคืนนี้พี่เอกก็ขุดเหล็ก เอ้ยขุดหินได้เยอะแล้วแหละ เพราะว่าไม่ต้องกลัวแฟนทอมแล้ว เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันพรุ่งนี้ คิดว่าน่าจะลงไปถึงข้างล่างนะพี่ฝน
ได้เลย
จะเช้าแล้วพี่ฝน
แป๊บหนึ่งนะประตูเอาอีกเยอะไหมอ่ะ
เยอะเหมือนกันมีอะไรกินบ้างเปล่า
มีปลากินเดี๋ยวสักครู่
เราได้อะไรมามั่งเนี่ย พี่เอกมีหินอยู่21อัน
เนี่ยอ่ะประตู36อันเอาไปเลย
น่าจะพอแล้วแหละคราวนี้
เอาไปอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีปลาตัวหนึ่งด้วยนะ
นี่ไงอ่ะเนี่ย
ไหนอะ
หันมาดิ
โอ้
เอาปลาเอาไป เอาเลยกินตามสบาย
พี่เอกเหลือขนมปังอันหนึ่งอะ
เอาไปเลยกินเลยเต็มที่
ฮึบ มันกินไม่ได้แล้วเอาไปก่อน
เก็บใส่ตู้กับข้าวดิ
เฮ้ยมีปลานี้ด้วย ปลาปุ๊กเป้าอ่ะ เอาละ ขอขุดตรงนี้เพิ่มอีกสักนิดหน่อย พี่เอกว่ามันไม่น่าจะพออ่ะ เดี๋ยวค่อยเทเพิ่มแล้วกันนะตรงนี้ ตอนนี้มี25อัน เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันพี่ฝน ลงไปทั้งแบบเป็นร่องๆนี่แหละ ฮึบ วายลงไปดีกว่าเร็วกว่าเยอะ อึ๊บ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  เฮ้ย ขอเก็บอากาศก่อน <laughs> เอาแล้วนะ เราจะลงกันแล้ว ฮึบ ปึ๊บ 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 เฮ้ย รอดตายหวุดหวิด28 อัน โห นี่พี่เอกลงมากี่ล็อกแล้วเนี่ย ฮึบ 1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่เอกอยู่แบบตรงแถวแถววิหารน่ะ ฮึบ โอ้ ต้องรีบกินปลา เอาละ ทุกคนเหลือนิดเดียวเอง
ไปปักเลยนะ
ฮะ
ปักตรงไหนอ่ะ
ปักระหว่างร่องอ่ะ พอผ่านไปสัก 4-5 บันไดก็ปักสักอันหนึ่งอ่ะ ให้มันกระจายแสงได้ ทุกๆ7ล็อกจะมีประตู1อัน
ปักไม่ได้นะจ๊ะ
ปักได้ไหม
โน
ปักไม่ได้ก็ต้อง งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาวิธีการกัน โอเค ขอเซฟพลังงานแล้วก็ลงต่อ
ปักไม่ได้ต้องเอาเดินลงไปเฉยๆ
1 2 3 4 5 5ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว หายใจไม่ทัน ฮึบ ฮึบ นี่ แล้วก็ลง จะถึงแล้ว นั่นไง อยู่ข้างหน้านั่นน่ะพี่เอกจำได้
เดี๋ยวพี่ฝนตามลงไป เดี๋ยวไปปักข้างล่างให้ ถ้าถึงแล้วมันปักพื้นข้างล่างได้ไง
ใช่ พี่ฝน พี่เอกอยากได้ ไม้เพิ่ม ถึงพื้นแล้วนี่ไง เฮ้ย เราถึงพื้นแล้วทุกคน
เดี๋ยวลงไปปักให้แป๊บนึงใจเย็นๆ
เราถึงพื้นแล้วเราถึงพื้นแล้ว เฮ้ย ถึงพื้นแล้ว นี่นี่นี่ งั้นก็ทำตรงนี้อีกได้ไหม
เฮ้ยโดนอะไรยิงมานี่
โดน น่าจะเป็นพวกการเดียนเปล่า นี่ไง พี่เอกลงมาได้แล้ว
โอ้ยพี่เอกมีนี่มาเกิด
อะไรเกิดอ่ะ เฮ้ย
สเกลตันมาเกิด
สเกลเกิดเหรอ เฮ้ย แล้วจะไปกันยังไงอ่ะ พี่ฝนหนีขึ้นไปก่อน
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนตุยเลย
ตุยเลยเหรอ หนีไปก่อน หนีไปก่อนเดี๋ยว
หนีไม่ทันแล้วของกระจายหมดเลย
เอาของลงมาด้วยเหรอ นี่พี่เอกได้นี่มาแล้ว ได้ทรายข้างล่าง เดี๋ยวก่อนนะ เราปักลงไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ปักไม่ได้อีก นี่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  เอาละพี่ฝน พี่เอกจะขุดทรายขึ้นมาแล้วนะ
หมดเลย
ขุดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มีสเกลตันนะขอบอก
แต่อยู่ในน้ำขุดไม่ได้
ระหว่างทาง
อยู่ในน้ำขุดไม่ได้ พี่เอกก็จะทำแบบนี้ นี่ เราก็จะอยู่บนบกอย่างนี้แทนแล้วเราก็จะยื่นมือออกไปขุด น่าได้แล้ว มีแต่ทรายเหรอ มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ ทรายรัวๆเลยพี่ฝน
พี่ฝนจะตีสเกลตันแล้ว โอ้ย โอ้ย
ไหวไหมอ่ะ
ตุย
เราทำไงดีอ่ะ มันมืดอ่ะ มันก็จะเกิดสิ่งพวกนี้ได้ไง อ้าว บล็อกนั้นประตูเลยหลุดลอยไปเลย ฮึบ เราใช้ประตูลงมาเก็บทรายได้แล้วพี่ฝน
แล้วพี่เอกจะขึ้นยังไงสเกลตันอยู่ระหว่างทาง
พี่เอกก็จะบินขึ้นไปเลย <laughs> เอาละนะ พี่เอกอยากรู้ว่าถ้าเราขุดลงไปลึกๆอ่ะ มันจะยังไปต่อได้ไหมอ่ะ ฮึบ นี่ ถ้าเราขุดลงไปลึกๆได้ แต่ตอนนี้พี่เอกจะแบบ ดึงทรายมาให้เยอะที่สุดก่อนนะ
พี่ฝนลงไม่ได้อะ โอ้
เฮ้ยพี่เอกเจอดิน
กว่าจะลงได้
วู้ พี่เอกเจอดินแล้ว
เจอไหม
เจอดินข้างล่าง
เจอดินข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวจะเอาดินไปฝากนะทุกคน โอ้ ขอบคุณมากสำหรับวิธีการลงมาขุดของอย่างนี้นะ
แล้วพี่ฝนจะทำยังไงกับสเกลตันตัวนั้นดีอ่ะ
โอ้ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ปล่อยไว้งั้นแหละ
ยิงใหญ่เลยดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ นี่ เอาละ ถ้ามันเจอดินอย่างเงี้ย พี่เอกก็จะทำอะไรได้เยอะแล้วแหละ เราก็ลงไปยืนตรงดินอย่างนี้อ่ะฮะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ เราก็เอาดินอุดไว้ข้างบนก่อนอย่างนี้ นี่เอาไม้อุดไว้ก่อน นี่ เอาไม้อุดไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาไม้อุดไว้ตรงนี้อีก น้ำก็จะเข้าไม่ได้ตรงนี้ ไม้หมด เอาดินอุดเลยแล้วกัน นี่
นี่พี่ฝนจัดการสเกลตันได้แล้ว
ได้ไหม
ได้กระดูกมาด้วย
ได้กระดูกด้วยเหรอ เอาละ ตอนนี้พี่เอกได้ดินมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ดีกว่าเราแบบไปเสียเวลาทำตรงนั้นนะ เราลงมาตรงนี้แป๊บเดียวเนี่ยเราได้ดินเพียบเลยอะ เอาละ คราวนี้ก็เอาดินอุดไว้ตรงนี้ แล้วก็ขุดทรายตรงนี้ แล้วพี่เอกก็ขุดดินลงตรงนี้ได้อีก
พี่ฝนกำลังไปหา
พี่ฝน นี่ พี่เอกได้ที่ขุดดินแล้ว
ทำไมมันเป็นทางล
ฮะ
งยังไงเนี่ย
ลงอย่างนี้ไง ลงมาเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ได้เรื่องไหมอ่ะ
ลงมาแล้ว
ลงไปปุ๊บมันจะเป็นประตูนี่ไง แล้วก็ลงไปยืนในประตู
โอ้ โอ้ย โอ้ย
ขออากาศหน่อย ฮึบ นี่ ข้างล่างมีดินด้วยเห็นเปล่า เนี่ยลงไปในประตูเนี่ยมันจะมีดินที่ฝน คราวนี้เราก็อยู่รอดแล้วเห็นป่ะ
โอ้ยประตูอยู่ไหนโอ้ยโอ้ย
<laughs> เป็นไงบ้างอะ
ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน
นี่ไงข้างบนเนี่ยขึ้นมาดิ
ประตู
ขึ้นมาทางนี้ ทำอะไร ทำอะไรตรงนั้น โธ่
เก็บของด้วย
เดี๋ยวเบรกลงไปเก็บให้ มีกระดูกด้วย เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะ อย่างน้อยพี่เอกก็ได้ประตูมาแล้ว เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่ฝนไปปิดประตูอ่ะ พี่ฝนก็เลยออกไม่ได้ เข้าใจเปล่า
โอ้ขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวก่อนนะ ขอพักเป็นระยะระยะบนนี้ก่อน เอานะ เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้ว ขอกินอาหารให้มันเต็มท้องก่อน
ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมา เร็ว
ฮึบ ไปแล้วจ้า ว่ายขึ้นไปแล้ว ว่ายขึ้นไปแล้ว แล้วก็พักตรงนี้หน่อย
เร็วคอยอยู่นี่เร็วเร็ว
เดี๋ยว ขอพี่เอกพักแป๊บหนึ่ง มันต้องพักเป็นช่วงๆพี่ฝน ถ้าเราไม่พักเลยอ่ะ เวลาเราว่ายน้ำอ่ะ เราก็จะจมน้ำไง นี่มาเร็วเลยนะ ฟืด
รออยู่นี่แล้วเห็นเปล่า
เย่ มาดูกันสิว่าพี่เอกได้ดินมากี่ก้อนนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยดีใจ
พี่เอกลงไปข้างล่างเมื่อกี้นะ
โอ้
แล้วพี่เอกก็ได้ดินมาทั้งหมดเท่านี้ก้อนเลย
โอ้เยี่ยมเลย
นี่ และความพยายามของเราได้มา9ก้อน
โอ้ยสุดยอดเลย
ว้า สุดยอดเลยเห็นไหม
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ บันไดประตูมีประโยชน์กับเรามากเลยนะทุกคนนะ
โอ้
นี่ถ้าไม่ได้บันไดประตูอย่างนี้นะ สบายเลยเนี่ย เราจะไม่สามารถลงไปข้างล่างได้เลยเนี่ย แล้วก็คราวหน้าเราไปสำรวจสมบัติใต้ทะเลกันดีกว่า
โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยจมน้ำหลายรอบเลย
<laughs> โอเค งั้นไปก่อนนะทุกคน บุยบุย
บุยบุยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ